เฮ้ยมึงหยุดทำให้เรือมันถล่มเฮ้ย
ไอ้ไก่
พี่น้องตายค่ะ
โคตรขำอ่ะ
เฮ้ยเห็นไหมมึงอ้วนอ่ะแล้วมึงเป็นกัปตันนะเรือมันก็พังมันธรรมดา เฮ้ยมึงหยุดทำให้เรือมันถล่ม
ไอ้ไก่
รอก่อน
ดิ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังเออถอยหลังถอยหลัง
มาแล้วมาแล้วเอ้ยรอก่อนรอก่อน
ถอยหลังไว้ถอยหลังไว้ถอยหลังไว้
ดูดิไอ้พัดได้
ไปไหนกันเฮ้ยไม่รอกันเลยเนี่ยเพื่อนชั่ว
หยุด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 พายหยุดพาย เร็วเร็วเร็ว
เอ้ยรอกูก่อนนะ
มึงเหยียบแล้วนั่งลงสิเออเออเออ
นั่งดีสัตว์นั่งอ่ะเอา
เอ้ยได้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 
เออเออเอา
เอ้า จะเลยแล้วกู
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังตัวอะไร
รีตัวดิรีตัว
มาก่อนมาก่อนเฮ้ยเฮ้ย
นี่ด้วย
ไอ้ณภัทรแม่งกระโดดแล้วแม่งเรือแม่ง
เรือไป
โคตรขำอ่ะ
เอาเรือไปแล้ว
นี่อยู่ไหนกันน่ะ
เอาพัดอ่ะพัดอ่ะ
รีตัวแล้วรี
อยู่ไหน
เอาพัด
ตัวแล้ว
น่ะ
อ่ะไอ้พัดเฮ้ยรอไอ้พัดก่อนเร็วๆพายพายถอยหลังถอยหลัง
เอ้า
ไม่
ไอ้พักมัน
กูเผลอว้าไปที่ไหนก็ไม่รู้
มันเผลอว่าไปที่ไหนไม่รู้ว่าแล้วมันไปสัก
ไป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 
มามาพาย ไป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 
ฮะ
ไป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 
อะไรเนี่ย
มึงพายทางไหนวะ
ไปเอ้ยไปทางไหนกันเนี่ย
อะไรเนี่ย มึงเรียกทางไหนกันน่ะ
เออไปอย่างนั้นแหละไปอย่างนั้น
นั่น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 เองพายทางเดียวเรานะ
รอ เอ้ยเรารู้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 เรา
โอ้ยเร็วเร็วเร็วอย่า
เอออย่าถอยอย่าถอยเดินเดินหน้าเดินหน้าเลี้ยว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 
ไปตรงนั้นอ่ะไปไป
ไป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 
เรื่อยๆไปเรื่อยๆไป
ไอ้พอสไอ้พอส
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ไอ้พอสไอ้พอสเองพายทางเดียวกับณภัทรเองพายทางเดียวกับณภัทร
ถอยถอย
เออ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 เดินหน้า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 
อย่าเพิ่งถอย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 
อย่า ไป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 ถอยถอยถอย
ถอยถอย
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยไปไปไป
อ๋อมันมี
ถอยหน้าเป็น
ที่กันไว้อยู่ที่กันไว้อยู
ถอย่ โอ้ยโอ้ยเดินเดินเดินช้าช้า
ช้าหยุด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 พายหยุดพาย
ถอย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 
หยุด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 พายหยุดพายหยุดพาย
เนี่ยมึงตาย
หยุด
พายก่อน
พาย ตาย
อ้าว
ทีม
เอาเร็ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ถอย ถอย ถอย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 
เฮ้ยมึง สร้างปัญหาทีมดิ เฮ้ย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  เดี๋ยวนี้เลยเหรอ จะไปไหม ไปไหม เอ้ยจะกระโดดไหมเนี่ย เร็วหน่อยดิ มา อยากโดนโชเวลฟาดหน้า มึงจะกระโดดกันทำไมเนี่ย เออ ไปไปไป